สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้โอ้จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันเอ่ย ตามมาดูกันเลยนะคะ แชเดเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราไปชมร้านค้าของสมาคมนี้กันก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมในสมาคมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตู้นี้นะคะ จะมีสบู่ขายด้วยนะคะ มีกระบูด้วยนะคะ นี่ทำออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะจะมีทั้งน้ำมันนะคะ มีทั้งแยมขายด้วย มีชาขายด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันสกัดด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งน้ำหอมนะคะ สเปรย์ไล่ยุงกลิ่นต่างๆนะคะ นี่แม้นี่จะมีน้ำมันด้วยเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะไม่ได้สกัดจากดอกลาเวนเดอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะทำมาจากผลิตผลทางการเกษตรของชาวไร่ชาวสวน แถวๆนี้เลยนะคะนำมาขายที่นี่นะคะ และนี่ก็คือดอกลาเวนเดอร์ขายเป็นกำกำละ5ยูโร อันนี้นะคะก็จะเป็นกระบูด้วย น้ำมันหอมระเหยมีน้ำหอมด้วยนะนี่เห็นไหมคะมีสเปรย์ไล่ยุงนะกลิ่นต่างๆด้วยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะมีเยอะแยะเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็นำไปหย่อนเหรียญได้เลยที่นี่เขาจะไม่มีพนักงานขายนะคะ เราก็ต้องการแบบไหนเราก็นำไปหย่อนใส่ในที่หยอดเหรียญจ่ายเงินได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่สำหรับบริจาคเงินด้วยใครที่ต้องการที่จะไปชมทุ่งลาเวนเดอร์สามารถมาบริจาคเงินแล้วก็เขียนลงชื่อที่นี่ได้เลยก็มีเครื่องคิดเลขให้ด้วยเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูอีกตู้นี้นะคะ ตู้นี้เขาจะมีโยเกิร์ตรสชาติต่างๆขายด้วยนะคะแล้วก็จะมีชีสด้วยนะคะ วันที่โอไปสินค้าใกล้จะหมดแล้วนี่เขามีถุงผ้าขายด้วยนะ2ยูโรนะคะ นี่ออกมาหน้าร้านนะเขาจะมีน้ำผลไม้ ให้เราชิมฟรีด้วยเป็นน้ำอาโรเนียนะคะ หรือว่าช็อกโกเบอรี่นะคะโอไม่เคยชิมแล้วก็ไม่เคยเห็นลูกนี้มาก่อนนะ เพิ่งไป search อินเทอร์เน็ตเหมือนกันว่าอ๋อลูกเขามีหน้าตาแบบนี้ นั่นเองนะก็จะมีแก้วเตรียมไว้ให้เรา แล้วก็สามารถบีบๆกดๆนะคะแล้วก็ออกมาชิมได้นะ นี่นะคะเป็นแก้วที่สะอาดที่เขาเตรียมไว้นะคะ รสชาติจะแปลกๆหน่อยนะ สีเหมือนเลือดเลยนะ รสชาติออกรสขมนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโอนะความรู้สึกโอคือไม่อร่อยเลยนะ ไม่ชอบนะ แต่เขาว่าเป็นน้ำที่มีประโยชน์แล้วก็วิตามินซีสูงด้วยนะ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ดื่มเสร็จแล้วนะ เราก็นำแก้วไปวางข้างล่างก็จะมีถาดข้างล่างสำหรับแก้วที่ใช้แล้วด้วยนะคะ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยจากร้านค้าเมื่อกี้แล้ว ต่อไปเราจะเดินไปที่ทุ่งลาเวนเดอร์ตามมาเลยจ้า สวยงามตั้งแต่ตอนต้นเลยทีเดียวนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้โออยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เป็นทุ่งลาเวนเดอร์เล็กๆนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตเมืองดอลเฟนนั่นเองนะ เราขับรถไม่ไกลเลยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วเราไปลงชื่อแล้วเรียบร้อยไปทำการบริจาคเงินแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ ขออนุญาตมาถ่ายรูปนะ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆชมวันนี้ลมแรงมากๆเลยนะโอเลยต้องใส่เสื้อแขนยาวมานะ ที่จริงอยากมี moment ที่แบบใส่ชุดสวยๆมากรุยกรายนะ แต่ด้วยความที่อากาศไม่เป็นใจนะ ก็อากาศก็อยู่ในระดับที่ไม่ถึงกับหนาวนะ แต่ว่าด้วยความที่มีลมแรงนะคะ ก็เลยหนาวนิดนึงก็เลยวันนี้ต้องใส่เสื้อแขนยาวมานี่แหละนะ ข้างหลังนี่ก็คือนี่นะคะ สวยนะ ไม่ใช่ที่ทุ่งที่ใหญ่นะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆก็สวยงามสำหรับเรา ตรงนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปชมทุ่งข้างบนนะคะ แล้วฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น ทุ่งข้าวโพดนะคะ เป็นสวนข้าวโพดนะคะ ฟาร์มข้าวโพดนั่นเองนะคะ ลมแรงนะคะ วันนี้นี่สังเกตได้เลยนะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ ฝั่งข้างบนเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่า จะถ่ายแบบไหนยังไงนะคะ มีคนมาถ่ายรูปไปแล้วข้างบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้วยนะคะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เหมือนที่บอกไปกฎข้อระเบียบในการเข้าชมก่อนที่เราจะเข้าชมเข้ามาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ เราต้องทำการบริจาคนะ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคตรงที่ชมรมเลย หรือไม่ก็บริจาคตรงทางเข้าเมื่อกี้นั่นเองนะคะ แถวนี้ก็จะมีเห็นไหมคะ แถวนี้สำหรับเราที่จะตัดลาเวนเดอร์ได้ฟรีนะ ถ้าเผื่อว่าเราจะบำเพ็ญประโยชน์นะคะ หรือไม่ก็ทำการบริจาค 20 ยูโรเราก็สามารถตัดนะคะลาเวนเดอร์กลับไปที่บ้านได้ด้วยเช่นกัน ก็จะมีกรรไกรเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทุ่งลาเวนเดอร์กันนะคะ เตรียมชุดสวยๆ แล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะคะทุกคน
Better Ja.
Was hat der geheißen, man darf den immer nicht so zu tief abschneiden immer, gell? Man soll ja den immer mit
Genau, genau.
vor dem Grünen.
Man muss halt schauen, also mir darf man gern auch nur einfach ganz schön abschneiden, aber unsere Technik ist selbst gebaut und deswegen gibt es einen Kompromiss.
Ja.
Wenn wir uns irgendwann mal tatsächlich Technik leisten können, die das wirklich schnell macht, die also über Gemüse dann werden wir sicherlich noch besser. Schauen wir mal, ob wir bis dahin halten können. Es ist eher das ganze Umfeld im Bayern so weit, eigentlich ganz ganz normal. Das ist gerne so, wenn wir unsere Erfahrung haben, wir dürfen uns natürlich auch mit der
ทุ่งลาเวนเดอร์แห่งนี้นะคะ จะออกดอกบานสะพรั่งเต็มพื้นที่ให้เราได้เข้าชม ช่วงกลางเดือนมิถุนาจนกระทั่งถึงกลางเดือนกรกฎานะคะ 1 เดือนเต็มเลยทีเดียว อยากเป็นเพื่อนจดเดือนไว้เลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อยู่ในละแวกนี้นะ ที่ต้องการจะมาดอมดมความหอมของทุ่งลาเวนเดอร์ของดอกลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็อยากจะมาสัมผัสความสีม่วงของทุ่งนี้นะคะ อยากจะมาเก็บภาพแห่งความประทับใจกับเพื่อนๆนะ แต่งตัวสวยๆ มาถ่ายรูปเก็บไว้ อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ
Und dann könnt ihr so nach unten wandern und alles rausnehmen, was
Ah.
Viel Spaß.
Dankeschön.
Was zupfst du da dahinter?
Mhm.
Schön Lavender. Was machst du?
Das Unkraut entfernen
Unkraut entfernen.
für die Ernte.
Die Ernte. Ah, schau, gibt es auch Biene. Aber das ist keine Biene. Was ist das?
Eine Hummel.
Eine Hummel. Eine Hummel. เรามาชมทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเราก็ทำประโยชน์ด้วยนะคะ เห็นหญ้านะคะ เราก็ถอนหญ้าไปโดยอาคารนะคะ ใครที่ต้องการมาที่นี่นะคะ ก็บริจาคได้ ถ้าใครไม่ต้องการบริจาคนะคะ ต้องทำประโยชน์ให้สวนเขาด้วยนะคะ อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ ด้วยการที่ถอนหญ้าอย่างนี้แหละค่ะ เดินชมสวนไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยแล้วก็นะคะ เก็บหญ้าถอนหญ้าออกจากต้นของต้นลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์ด้วยนะคะ อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะเขาเขียนไว้เนาะเป็นการช่วยเหลือด้วยนะคะ เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆถ่ายวิดีโอสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมได้เรื่อยๆนะคะ คือก็ไม่เชิงว่าที่นี่จะเป็นมีค่าเข้าชมอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือเป็นอารมณ์ว่าให้บริจาคนะคะ ใครที่ไม่ต้องการบริจาค 20 ยูโรนะคะ ก็มาเดินชมสวนไปด้วย แล้วก็เก็บหญ้าอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ต้องบริจาคก็ได้นะคะ เนาะแล้วแต่ใครที่สนใจนะ ใครที่บริจาคก็ ถือว่าเป็นการทำนุบำรุงแล้วกันนะทำนุบำรุงของชมรมเขาแล้วกันนะคะ นี่อ่ะเราถอนหญ้าทำประโยชน์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องเลือกหญ้ารู้สึกนี้จะเป็น ขนๆไว้ต้องระวังด้วยนะคะ นี่นะใครมีถุงมือมาก็ดีนะที่จริงนะ เดี๋ยวเราจะไป ตัดนะ ตัดดอกลาเวนเดอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเอากรรไกรนะคะจะมีกรรไกรเตรียมไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวขอถอนหญ้าตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้มันนั่นไปถ้าไหนที่มันเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ถุงมือมา เราไม่ต้องถอนนะ เราเอาที่เลือกเอาที่ไม่คันนะ นี่ค่ะเดินชมไปถ่ายรูปไปด้วยแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วยทำประโยชน์ให้เขาด้วยนะคะ ที่จริงเราบริจาคนะคะ เราบริจาคไป 20 ยูโร 22 ยูโรนะ เพราะว่าเราซื้อถุงผ้าด้วยนะคะ ผ้าด้วยที่ร้านนะ ร้านเป็นช็อปของร้านที่นี่นะคะ ที่นี่นะ ของชมรมที่นี่ของสมาคมที่นี่นั่นเองนะคะ แต่เราก็ยัง ต้องมาถอนหญ้าให้เขาด้วยนะ ถือว่าเป็นการสมัครใจนะคะ ไม่เป็นไรเขาไม่ได้บังคับนะ ถือว่าเราถ่ายรูปไปด้วยแล้วก็ถอนไปด้วยนะ แฟนบอกว่าอยากถอนนะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะบริจาคไปแล้วนะ แต่ก็ยังอยากถอนอยากช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้นะแดดออกแล้วนะแดดเริ่มมีแดดแล้วนะคะ แต่ว่า ยังเย็นๆหนาวๆเพราะว่ามีลมนะคะ ลมแรงนะคะ นี่ตัวนี้บ้านเราเรียกอะไร ไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่ต่อ แตนก็ไม่ใช่ก็เรียกตัวอะไรเนาะนะคะ ที่ชอบตอมนี่อย่างนี้นะคะ นี่ตอมเกสรของดอกลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะไม่ให้เราข้ามไปข้ามมาตรงฝั่งตรงนี้นะด้วยความที่ดอกลาเวนเดอร์สูงแล้วนะคะ เราจะต้องเดินไปตามเส้นทางแถวที่เขาให้มานะคะ ถ้าเราต้องการจะฝั่งหนึ่งเราต้องอ้อม ไปฝั่งข้างหลังนี้นะคะเพื่อที่ไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าอ้อมไปฝั่งข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะอ้อมมาใหม่อีกทีนึงสลับไปอย่างนี้อย่างนะเขาจะไม่ให้เรากระโดดข้ามไปข้ามมานะถือว่าเขากลัวต้นไม้ของเขาดอกลาเวนเดอร์ของเขาเสียหายนะคะ ที่นี่เขาปลูกกันอย่างจริงจังเลยทีเดียวนะคะ สวยงามที่นี่มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ดีหน่อยวันนี้วันอาทิตย์นะไม่ค่อยมีคนมาเยอะแต่ว่าเราก็ยังคงต้อง จังหวะการในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ นี่ ไปข้างบน เราจะมาตัดนะคะ เราจะมาตัดดอกลาเวนเดอร์นะคะ แถวที่3นะคะเจ้าของเขาบอกให้ ตรงแถวที่3ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่เป็นการที่ ทำให้แถวอื่นไม่สวย สมมติเราไปตัดทุกแถวนะคะ มันก็จะเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมเวลาถ่ายรูปมันจะไม่สวยเห็นไหมคะฝั่งนี้ ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดฝั่งโน้นนะคะที่มันเป็นสีม่วงแล้วนะไปตัดฝั่งโน้นนะคะ นี่เห็นไหมเขาจะมีรอยที่คนตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะช่วยเขาดูแลบำรุงรักษาให้ดอกลาเวนเดอร์สวยงามไปนานๆนะคะ ที่นี่เขาจะ ดอกเขาจะบานนะคะ ช่วงกลางเดือนมิถุนาจนกระทั่งถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ เจ้าของเขาบอกมานะคุยสัมภาษณ์ไปแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ ก็นี่แหละนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ นี่เราจะเริ่มตัดไปเลยตรงนี้นะคะ มาตัดไปเลยนะคะ เงินที่เราบริจาคนั่นแหละนะคะ สามารถมาตัดได้เลยนะคะ สามารถตัดได้เลยเป็นกำเป็นช่อนะ หรือถ้าใครไม่มีก็ฝั่งนู้นใครไม่อยากตัดนะเขาจะมีขายกำละช่อละ5 ยูโรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเองดีกว่านะคะ เราไปประดับแจกันที่บ้านนะแล้วก็หอมด้วยนะคะ นี่ตัดไปเลยนะคะใครต้องการก้านยาวๆหน่อย ก็ตัดให้มีก้านยาวๆหน่อยตรงนี้นะคะ นี่เราจะได้ไปประดับแจกันได้สวยงามโอไม่ได้ตัดก้านยาวเลยตัดเล็กแป๊บเดียวเอา ตัดพออย่างเงี้ยไปขายอย่างเงี้ยนะโอจะไปปักแจกันที่ไม่ใช่ทรงสูงเท่าไหร่นะโอก็เลยไม่เอาก้านยาวมากนะคะ ถ้าใครที่ต้องการไปปักแจกันที่สูงๆหน่อยมีทรงที่ สูงๆหน่อยก็ตัดก้านลงไปลึกๆหน่อยแล้วกันนะคะแล้วแต่นะเราชอบแบบไหนนะคะ เราจะตัดไปประดับแจกันนะคะที่น้องเขาขายกำละ5 ยูโรใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็ตัดไปเลยนะคะ ตัดได้ตัดได้นะให้เราตัดนะคะ อนุญาตให้เราตัดได้แต่เขาไม่ให้เราดึงนะคะทุกคนเขาบอกว่าเขามีกรรไกรเตรียมให้หรือไม่ก็ใช้มีดใครที่เตรียมมีดพกมาพกมีดมานะสามารถตัดได้นะคะแต่เขาไม่ให้เราดึงหรือถอนแบบนี้นะถือว่าเป็นการทำลายต้น ลาเวนเดอร์ดอกลาเวนเดอร์นะมันจะไม่สวยนะคะเวลามันขึ้นใหม่มันจะไม่หนานะคะ นี่เขาเขียนด้วยเมื่อกี้นะคะนี่เราจะตัดทั้งแถวนี้เลยนะคะ <laughs> ตัดทั้งแถวไม่ใช่นะ ตัด เขาอนุญาตให้ตัดเฉพาะแถวนี้นะแถวที่3นะคะ นี่เราต้อง รักษากฎของเขาด้วยนะคะเพื่อที่ลาเวนเดอร์จะอยู่ได้นานๆนะให้เราได้ชมได้ทุกๆปีนะคะ คิดว่าพอแล้วแหละแค่นี้นะคะ ได้แล้ว เราได้มาแล้ว1ช่อนะคะดอกลาเวนเดอร์ของเราที่เราตัดเองนะคะหอมมากๆเลย ชื่นใจเหมือนอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ แต่เราก็อยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ถือว่าจะเป็น ที่เล็กๆนะคะเล็กไหมทุกคนก็ถือว่าเล็กนะเราจะเทียบกับที่ฝรั่งเศสไม่ได้เลยนะเพราะว่าที่นี่เป็นทุ่งเล็กๆนะคะที่เขา นี่เห็นไหมคะฝั่งก็จะเป็นตรงจุดที่เราร้านค้าของสมาคมร้านในเมืองตรงนี้นะที่เรามาเมื่อกี้นะเราก็เป็นที่ เป็นบ้านนะคะเป็นบ้านเป็นโรง เขาเรียกว่าอะไรโรง นะคะหรือว่าคนก่อตั้งสมาคมนั่นเองนะคะนี่แหละเดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะได้แล้วช่อหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะเราจะไปชมที่หนึ่งอยู่นะคะ หอมมากๆเลย หอมไม่สงสัยเลยทำไมเขาไปทำเป็นสบู่นะคะเป็นสบู่นะไปทำน้ำหอมนะคะแล้วก็ ไปทำของที่ใส่ในตู้เสื้อผ้านั่นเองที่ไม่ให้เสื้อผ้าเหม็นนั่นเองนะคะหอมมากๆได้มาแล้วหนึ่งช่อเดี๋ยวโอจะเอากลับไปประดับแจกันนั่นเองนะคะ สวยงามสวยงามตอนนี้เราอยู่ในทุ่ง ดอกลาเวนเดอร์สวยงาม <laughs>
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนทุ่งลาเวนเดอร์สวยงามไหมคะทุกคนโอ้ได้ถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพสวยๆไว้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะบำเพ็ญประโยชน์ด้วยถอนหญ้าด้วยแล้วก็บริจาคด้วยทำทุกสิ่งอย่างเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆด้วยกันลาไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ